อะไรนะ เออ ใช่แต่เขาก็สามารถกินพิซซ่ากันในชายคนเดียวจริงๆอะ
เออ
ถ้าเกิดเธอแบบ
อันนี้เท่าไหร่
ถ้าเกิดเธอหิวเธอจะสามารถไหม น่าจะสามารถ
ตรงนี้น่าจะแพงกว่าไหม
น่าจะแพงกว่านะ
เออ ถ้าเราหิวเราสามารถสิ
ใช่ไหม
เราเคย หนูทำหน้าหนูไม่ถูก หนูทำไม่ได้
กูทำไม่ค่อยได้
หนูเมื่อก่อนพิซเรียมันมี มันน่าจะเป็นแบบ
แต่นี่มันก็แค่12 นิ้วอะนะ
หนึ่งแถมหนึ่ง
มันไม่ใช่
เออ
17 นิ้วที่เรากินกี่นิ้ว17อะ ไอชิ้นใหญ่ๆ
แปดปะ
18เออนิ้ว
ที่นิวยอร์กใช่ปะ
เออ เฮ้ยเราไม่ได้เอาน้ำกันมา
ไม่ ตอนแรกต้องซื้อขวดใหญ่ก่อนสัก
ไม่มีที่ซื้อเลย
เมื่อกี้มีร้านขายแต่ไม่รู้กี่บาท
เอาละ
อ๋อแล้วมันก็ต้องออกไปแบบ LIDL ก็ซื้ออันนี้ไปก่อนเนี่ยอันนี้
เออ อ๋อเยอะเลยอ่ะ นี่กินตรงนี้ดีกว่า <laughs> เออ
ขายต้นสนสูงๆเนี่ย
เออ
ก็คืออันนี้มา ปาร์ค สวนสาธารณะ 1950
โอ้สงครามสมัยจบสงครามพอดี
อ๋อ
อืม
Jetzt haben sie sie in der Wechselwelt
ร่มรื่นดี
มีสระว่ายน้ำ
เราไม่มีสวนสาธารณะทำไมตรงนี้มันมีร้าน
เออ ทำอะไรเขาเอง
มันเหมือนเป็นโรงแรมเหรอ แต่ก็ไม่แน่ใช่หรอกไม่คนคงไม่เข้ามา
เอออควาเรียเห็นมันมีสระน้ำอยู่ตรงนี้
อืม อ๋อก็คือ
ถ้าจะเล่นน้ำก
อ่าก็จ่ายตังค์ไป
็ เออ ไม่น่าเมื่อกี้มีขายรองเท้าแตะสำหรับเดินรอบๆสระ แต่อยากเล่นน้ำขนาดนั้น
มันหนาวเลยหรือเปล่า
<laughs> เอองงเหมือนกัน
พวกอิตาลีคงไม่ทนหนาวหรอกเพราะว่าบ้านมันร้อน
Og det er sådan noget, er dårligt for håret.
Ja.
ฮะ
อะไรนะ
อาจจะปรับเป็นน้ำอุ่น
เหรอ ใช่เพราะประเทศนี้เป็นอีคีน้ำโคตรร้อน <laughs> กูโดนมาแล้ว
แต่ว่าเมื่อกี้ตอนเราไปก็ไม่ร้อนนะ หมายถึงว่าตรงห้องนั้นอะไม่ร้อนแต่ห้องเธออาจจะปรับไว้ร้อน
คือแบบ เหี้ยแบบ กูโดนหน้าไม่ได้เลยอ่ะแบบจะต้องไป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 
แปะเลยแปะเลย
ร้อนมากอ่ะ
แปะ
เออไปเดะ
แปะ
ไปจะมาตบจริงอีกแล้ว
โอเค แปะ ปาแปะปา
โอ้ย
แปะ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 
เปะเปะเปะ
ทำไม โอ้
โอ้ยอีโกลเด้นโกลเด้นมารอเมียแล้ว
อ๋อ
ตัวใหญ่วิ่งเลย
ทำไมขาโหลดเหมือนจุ๊เม่งเลยอ่ะ
เออเออ เออคาร์เหมือนเจ้าเหม่งจริงด้วยอ่ะ
เออ
เนาะ อีจุ้มเหรออีจุ้ม
จุ๊มมันจะขาโหลดเหมือนกัน
เออเออน่ารักเหมือนกันด้วยเปล่า
เออจริงด้วยมันดูอ้วนๆแต่ว่า
เออ ต้องพากหน่อย
ไอ้โกลเด้นทุกตัวมันน่าจะเกิดมา friendly
ไอ้
เนี่ย มาละ
เอาไปเลย
อ๋อ
อาบ
ทำไมนี่มีอยู่แค่นี้เอง
เออ น้อยมาก
เออ จุ๋มจุ๋ม
ไอ้จุ้มจะชี้ เออ ให้มาดูก็มาดูพอดีนะ
เออ
นี่มายิ้มด้วย <laughs>
ตัวเบลอ
เออ จุ้มกับแมน
มี
อีจุ้มน่ารักกว่า
เออแต่ขนมันดูเยอะเลยเนอะ
เออ ตอนนี้เราจะไปในโซน
หมดแล้ว
หมดแล้วใช่ไหม เราต้องเดินกลับ
หมด
เดินตามจุ้มมา
เนี่ยเป็นพวกแบบซากล่าเก่าอย่างเงี้ย
แล้วเออ
ตอนนั้นมันแบบมีภาพอะไรไม่รู้ เข้าไป
<laughs> เอออาจจะ
วนกลับก่อนคุณป้าคุณลุงพวกนี้อีก
ปิ้ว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  เออ กินพิซซ่าจนอิ่มจุก
เนี่ยลมพัดมาทีหนึ่งเย็นเย็น
เออ เริ่มชินนิดนึงแล้ว ชินยังชินยัง
อย่าง Fuck the world.
หาอีกเยอะ
เออ
อ๋อ อะไรอีกกูยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ในบ้านนะคงมีหมามั้ง
เออ เออ ซาซา ซาเกิน เออ คืออะไรวะ
หมายถึงว่า ถ้ามองลงแบบ
เออ
แต่พอมันแชะไปมุมเดียวไม่ได้อ่ะ
เหรออ๋อ อืมก็ยากนิดนึงนะ
เออมัน
แต่ว่าไอ้พวกมุมอย่างนี้ก็น่าจะพอได้นะ ไอ้พวกบ้านอย่างเงี้ยเออ
บ้านสีอย่างเงี้ย
ก็ไปยืมเขามาถ่ายหน่อย เออ
ใช่พอแบบ
เนี่ยโบสถ์เบิร์ดไอ้ปลายเปยอะไรอย่างเงี้ยเธอถ่ายก็น่าจะพอ
เออ
เนี่ยตรงนี้ไหมตรงนี้ไหมเดี๋ยวถ่ายให้
อ่ะ
เออที่เขา